ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับตามคำเรียกร้องขอแสดงความดีใจกับทางเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาถึง สี่แสน subscribe นะครับทางช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทางด้านเสี่ยนนท์เนาะคือต้องบอกว่าช่องเสี่ยนนท์เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คือเป็นแฟนคลับตัวยงเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอของเสี่ยนนท์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเสี่ยนนท์มีความตั้งใจมากๆในการถ่ายคลิปวิดีโอครับทุกคนสังเกตเหมือนอุ้มอิ้มไหมว่าทุกคลิปของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนี่ยไม่มีเลยแบบมือไม้สั่นนะครับภาพจะ smooth ตลอดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนี่แหละครับทุกคนคือผลสำเร็จของการที่แบบว่าให้ความสำคัญกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยค่อนข้างที่จะคอมเมนต์ชื่นชมเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เยอะมากๆในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอซึ่งอุ้มอิ้มก็เคยพูดกับเสี่ยนนท์นะว่าเป็น เอฟ ซี ช่องเสี่ยนนท์นะคือไม่ไม่ไม่ค่อยดูช่องไหนเลยนอกจากช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วหนึ่งแล้วก็อันดับสองเนี่ยจะเป็นช่องเสี่ยนนท์ที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูเลยเพราะว่า เสี่ยนนท์เป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอมากเวลาอุ๋งอิงออกมาเนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้ชมไลฟ์สดแบบ smooth แล้วก็รู้สึกว่าภาพเสียงเนี่ยชัดเจนมากๆเราจะเห็นว่าเสี่ยนนท์เนี่ยให้ความสำคัญมากๆในการซื้อไม้กันสั่นนะครับในการใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไม่พลาดสิ่งที่เกิดขึ้นกับนะครับคอนเทนต์ต่างๆที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะถ่ายทอดออกมาให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมกันใช่ไหมครับทุกคนวันนี้ดีใจกับทางด้านเสี่ยนนท์มากแล้วก็ขอนะครับแสดงความรู้สึกบอกว่าเสี่ยนนท์เนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่อิ้มเคยดูช่องเสี่ยนนท์นะเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ต้องดุแน่นอนน่าดุมากนะครับแต่ไปเจอเสี่ยนนท์ตัวจริงแล้วคือเป็นคนมุ้งมิ้งน่ารักมากเป็นคนที่แบบว่าเป็นกันเองกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับซึ่งเราบอกว่าเดินเคียงคู่มากับบอสโจเนี่ยถือว่าเสี่ยนนท์คือมาถูกทางมากๆแล้วแล้วก็อุ้มอิ่มนะครับขอให้เสี่ยนนท์เนาะล้าน subscribe เร็วๆครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ดีใจหนักมากเราติดตามช่องเสี่ยนนท์เนี่ยมาตั้งแต่ สองแสน ผู้ติดตามนะครับอุ้มอิ่มติดตามมาตั้งแต่ สองแสน แล้วก็มา สามแสน แล้วตอนนี้ สี่แสน คือไวมากเดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะทุกคนว่า ทำไม ช่องของเสี่ยนนท์เนี่ยผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยหนึ่งเลยครับคือเสี่ยนนท์เนี่ยเป็นคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้ว ให้เราได้เห็นบรรยากาศนั้นๆจริงๆอ่ะเสี่ยนนท์เป็นคนที่ไม่ค่อยถ่ายหน้าตัวเองนะนานๆทีเราจะเห็นว่าเสี่ยนนท์เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับแต่จริงๆเสี่ยนนท์คือถ่ายภาพบรรยากาศให้เราได้ดูกันเลยใช่ไหมครับทุกคนคือเป็นคนที่ไม่พูดเยอะในคลิปวิดีโอแต่เป็นคนที่พูดให้ข้อมูลได้ตรงมากๆนะครับให้ข้อมูลให้เราได้รู้แบบว่าอ่าตอนนี้นะกำลังจะไปหน้าเวทีนะเวทีนี้เกิดอะไรขึ้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังจะออกมาแล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันชัดเจนทุกอย่างนะครับทุกคนในคลิปวิดีโอของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนี่ยก็เลยนะอุ้มอิ้มมองว่าก็เลยทำให้ เสี่ยนนท์นะครับ เป็นเป็นเป็นช่องที่ได้คุณภาพมากๆไม่ว่าจะเป็นภาพเสียง การ ใช้ไม้กันสั่นอะไรต่างๆ เสี่ยนนท์เป็นคนที่ไม่พลาดเลยในเรื่องของการ ใช้ไม้กันสั่นนะครับ เราจะเห็นเสมอเนาะเวลาเจอเสี่ยนนท์ตัวจริงเหมือนกันคือ เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาหาเนี่ยเสี่ยนนท์แทบจะแบบว่าเวลาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเสี่ยนนท์เป็นคนที่สูงมากนะก็เป็นคนแบบทักทายแฟนคลับแล้วก็รีบถ่ายนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่โฟกัสได้ทั้งสองอย่าง เวลาแฟนคลับมาหาอย่างนี้นะครับเสี่ยนนท์ก็จะมีการพูดคุยกับแฟนคลับแต่มือนี่มือก็ยังนิ่งอยู่นะครับทุกคนคือมือไม่เคยสั่นเลย ซึ่งอิมเนี่ยสังเกตมาหลายคลิป แล้วก็ดูทุกคลิปก็คือจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ นี่แหละคือความเสมอต้นเสมอปลายของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะครับแล้วก็ช่องนี้คือถือว่าเป็นช่องที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ถือว่าเป็นช่องที่รองมาเลยจากช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคน และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เสี่ยนนท์คือตามติดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในทุกๆก้าวเลยก็ว่าได้ บอสโจเนี่ยจนจะเปลี่ยนชื่อช่องให้เสี่ยนนท์แล้วนะครับ ว่าช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับถ้าใครได้มีโอกาสติดตามบอสโจนะครับบอสโจเนี่ยแทบจะเปลี่ยนชื่อให้แล้วนะ เพราะว่าช่องเสี่ยนนท์เนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากที่สุด แล้วเป็นคนที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับรักมากที่สุดด้วยนั่นเองครับทุกคนเราจะเห็นเนื่องในโอกาสหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น วันเกิดพ่อนนท์อย่างเงี้ยนะครับอุ๋งอิ๋งก็โพสต์อวยพรแบบว่าลึกซึ้งมากนะครับซึ้งมากแล้วก็แบบแสดงความรักกับพ่อนนท์คือแบบอย่างนี้เลยคือต้องบอกว่าเสี่ยนนท์เป็นคนที่รักอุ๋งอิ๋งเนาะด้วยความจริงใจ แล้วก็ด้วยความที่ไม่ว่าลูกสาวเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรเสี่ยนนท์ก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับอยู่เสมอนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้อย่างเสมอ ทุกคนดูเลยอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมครับ เสี่ยนนท์นะครับเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหรีบเลยรีบตามลูกสาวไปทุกที่คือเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยนะครับทั้งเสี่ยนนท์เองแล้วก็ทั้งแม่บีเองนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนเลยที่น้องเนี่ยรักมากๆ แล้วก็ คือเวลาเราเห็น moment ที่เสี่ยนนท์นะครับซื้อของไปให้อุ๋งอิ๋ง หรือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยให้อะไรเกี่ยวกับพ่อนนท์นะครับพ่อนนท์ก็คือจะแบบคือเป็น moment ที่น่ารักอะรองจากบอสโจเลยก็ว่าได้ ถือว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official แล้วก็ขอให้เสี่ยนนท์นะครับ ทำผลงานเนาะออกมาแบบนี้ ให้แฟนคลับนะครับได้ได้ดูแบบว่า smooth smooth แบบนี้ไปตลอดนะครับ ดีไม่ดีนะ เราอาจจะได้เห็นเสี่ยเสี่ยนนท์เนี่ยใช้โดรนในการถ่ายทำให้ให้เราดูก็ได้นะ ไม่แน่นะในอนาคตนะครับ เพราะว่าช่องเสี่ยนนท์คือพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับมาคอมเมนต์ในช่องอิ่มข่าวกระแสนะ บอกว่าพี่อุ้มอิ้มพูดถึงหน่อยค่ะ โอ้โห เยอะมากบอกว่าพูดถึงเสี่ยนนท์หน่อยค่ะ ตอนนี้สี่ sub แล้วนะครับ ตอนนี้มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube คือแบบ อุ้มอิ้มวันนี้อุ้มอิ้มลงคลิปอุ๋งอิงนะครับกำลังจะปล่อย teaser แต่ว่าทุกคนโฟกัสไปที่ช่องพ่อนนท์แล้วนะตอนนี้ที่ได้แบบ สี่แสน subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ คิดว่านะครับคิดว่าเสี่ยนนท์เนี่ยคงอีก ห้าแสน subscribe ในอีกไม่นานแน่นอนนะครับตอนนี้ได้โล่เงินอีกหนึ่งล้านนะครับก็จะเป็นโล่ทองใช่ไหมครับทุกคนเนาะขอให้เสี่ยนนท์เนี่ยได้โล่ทองเร็วๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเร็วๆนั่นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ตามใจแฟนคลับนะมาพูดถึงเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official แล้วแล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยมีโอกาสไปเห็นพอดีนะครับไปเห็นพอดีที่ช่องเสี่ยนนท์แหละว่า สี่แสน subscribe แล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นทางแฟนคลับเสี่ยนนท์เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ในแฟนเพจค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันว่าเสี่ยนนท์เนี่ยโอ้โห สี่แสน subscribe แล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเสี่ยนนท์เป็นคนที่ ชอบอวยพรนะครับให้กับเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ในยูทูบเบอร์นอก เสี่ยนนท์ถือว่าเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นสายเดียวกันนะเสี่ยนนท์คือแบบอวยพรเต็มที่สนับสนุนเต็มที่น่ารักมากแล้วก็ขอบอกว่าเสี่ยนนท์เนี่ยพูดคำว่าข่าวด่วนได้เหมือนกว่าต้นฉบับนะครับเนาะหลายคนบอกแบบนั้นเนาะขอบคุณมากๆครับที่พ่อนนท์นะได้ได้เคยเอาแบบวลีเด็ดข่าวด่วนไปพูดนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมาติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อนนท์ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวปีใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเรามีนัดกันนะครับกับ ที่ชัยภูมินะครับวันเขาดาวเนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปแน่นอนแต่ไม่รู้คนไปด้วยเขาว่างหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็คอมเมนต์แสดงความยินดีกับเสี่ยนนท์หน่อยนะครับคิดว่าเสี่ยนนท์มาดูคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยในทุกๆการเดินทางด้วยนะครับเช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านนะครับ